ครับสวัสดีครับ
แหมเสียดายนะครับเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นจากดาวโจนส์
อืม
900 กว่าจุดเมื่อวานนี้ทำให้ตลาด ในต่างประเทศค่อนข้างดีหน่อยนะครับแต่ก็เมื่อคืนนี้
อืม
ทางยุโรปเป็นลักษณะอ่อนตัวนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในกรณีของน้ำมันเนี่ยทางกลุ่มโอเปกนั้นคุยจนถึงขั้นโอเปกพลัสเนี่ยคุยถึงขั้นปี
ครับ อืม
67 นะปี
ครับ
67 1 มกราคม 67 เนี่ยจะลดกำลังการผลิตอีก 1,400,000 บาร์เรล
อืม
นะครับนั่นหมายถึงว่าการต่อเนื่องของราคาน้ำมันเนี่ยเป็นลักษณะของการปรับในทิศทาง
ครับ
มีแนวโน้มลดลงไปและจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น โดยยอดแล้วเนี่ยขณะนี้ราคาน้ำมันในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยแม้ว่าตัว WTI กับ Brent เนี่ยอยู่ที่ระดับ 76 เหรียญกับ 72 เหรียญเนี่ยผมคาดการณ์ว่าราคามันจะไปแตะที่ระดับ 80 เหรียญได้ในระยะเวลาเพราะเขาใช้ระยะเวลาของครึ่งปีตั้งแต่กรกฎาคมนี้ลดไป 1 ล้านบาร์เรล
ครับ
นะครับในขณะที่ในปี 67 อีก 1.4 ล้านบาร์เรลนะครับเพราะนั้นลองจับตาดูในกลุ่มของโรงกลั่นนะครับพวกโรงกลั่นโรงน้ำมันนะครับอย่างไรก็ตามวันนี้
อืมครับ
ASL มองดัชนีนั้นมีลักษณะจุดต้านอยู่ที่บริเวณ 1,545 จุดนะครับ 1545 นะโดยที่จุดรับนั้น 1520 1507 เป็นจุดรับนะ
อืม
หุ้นวันนี้เรียนแนะนำหุ้นปูนใหญ่ SCC นะ SCC และปูนใหญ่ให้จุดรับไว้ที่ระดับ 330 บาท นะครับ330 บาท 320 บาทได้นะครับในขณะที่แนวต้านเนี่ยถ้าทำตาม Intrinsic Value เนี่ยจะขยับขึ้นจาก 335 บาทเลยนะครับขึ้นไปถึงระดับ 360 บาทได้นะครับเพราะ Earning per share เขามีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับตัวที่ 2 เป็นหุ้นฮานานะครับเป็นลักษณะค่อยๆขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นครับจากระดับราคาต่ำสุดอยู่ที่ระดับราคาประมาณ 45 บาทเนี่ยนะครับแนวต้านในระดับแรกเนี่ย 47 บาทแนวต้านที่ 2 45 บาท ขอประทานโทษ 50 บาทนะครับแล้วก็ถัดไปที่ 55 บาท ตัวที่ 3 นั้นเป็นหุ้นเมกานะครับเริ่มมีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นตอนนี้เนี่ย คน เข้ามารักษาตัวค่อนข้างเยอะทานยามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแนวรับที่ระดับ 40 บาทน่าสนใจครับในขณะที่แนวต้านที่ระดับ 45 บาทพระราม 9 ครับเป็นอีกโรงพยาบาลเป็น เข้ามาดูแลเรื่องเกี่ยวกับโควิดตอนนี้นะฮะที่ค่อนข้างมีความ รุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ 17.50 บาทครับจุดรับแล้วก็ 19 บาทจุดต้าน ตัวสุดท้ายนั้นเป็นหุ้นชัยโยนะฮะเป็นหุ้นการเงิน ช่วงที่ผ่านมาใน 2-3 วันที่ผ่านมานี้มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของแบงก์หลายแบงก์นะฮะในแง่ของหุ้นกู้อย่างไรก็ตามในแง่ของตัวชัยโยนั้นจุดรับที่สำคัญ 7.60 บาทจุดต้าน 9 บาท leasing น่าสนใจครับในลักษณะเล่นเป็นรอบนะครับโรงพยาบาลพระราม 9 ในตัวของเมกานะครับ เป็นลักษณะของการถือกลางหน่อยนะครับจะได้ผลลัพธ์ผลตอบแทนดีขึ้นครับภาพใหญ่ของตลาดยังดีครับขณะนี้ตลาดในฮ่องกงก็เป็นลักษณะการฟื้นตัวตราสารหนี้ไม่ต้องกลัวแล้ว
อืม อืม
นะจบไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ต้องมีปัญหาอีก2ปีนะตอนนี้คงจะต้องมานั่งดูแล้วครับว่า ปัจจัยที่เข้ามากระทบจะเป็นกระทบในด้านของการท่องเที่ยวเท่านั้นเองนะครับในแง่ของเข้าสู่เขตหน้า ฤดูฝน
ครับ
นะครับเพราะนั้นอุตสาหกรรมในแง่ของตัววัสดุก่อสร้างบ้านพร้อมที่ดินรับเหมาก่อสร้างนะครับอาจจะมีการแผ่วตัวลงบ้างแล้วก็การท่องเที่ยวครับผมครับ
ครับครับเอ๊ะพี่สุเชษฐ์ครับเรื่องของราคาน้ำมันนิดหนึ่งฮะกรณีของโอเปกที่ผลประชุมออกมาแล้วนะครับในกลุ่มของบ้านเราโอเคละมันจะมีต้นน้ำอย่างปตท.สผ.กับกลางน้ำอย่างพวกกลุ่มโรงกลั่นอย่างไทยออยล์อย่างอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยถ้าว่ากันแล้วเนี่ยในเชิงของการเก็งกำไรเนี่ยกลุ่มไหนก่อนดีกว่าครับ
ครับ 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 เราจะสังเกตบรรยากาศเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยจะ ผมแยกถ้ากลุ่มพวกโรงกลั่น
อือหือ
จะได้รับผลพวงค่อนข้างที่เยอะมากกว่านะฮะหุ้นเมื่อคืนนี้นั่งดูนะครับสผ.นี่ลงมาลึกมากนะครับในระดับสผ.เนี่ย130กว่าบาทเนี่ยน่าจะปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น
อือหือ ครับ อือหือ
ตัวปตท.เนี่ยผมกลัวอั้นที่ระดับ35บาทอย่างที่ผมกลับเรียนครับว่าราคาน้ำมันเนี่ยจาก76เหรียญเนี่ยแต่ตัวเบนซ์เนี่ยมันสามารถทะลุได้ไปสูงสุดของตัวเบนซ์เนี่ยไปถึงระดับ85เหรียญได้
อืม
นะครับจาก 80แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในตัวปตท.ในตัว
ครับ
บางจากเนี่ยจะขึ้นไปได้ค่อนข้างขีดจำกัดตัวไทยออยล์นะฮะตัวไทยออยล์ตัว
อืม
SPRC นะครับพวกเกี่ยวกับโรงกลั่นทั้งหมดเนี่ยนะน่าจะปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้มากในขณะเดียวกันในตัว
อืม
IRPC เนี่ยเป็นหุ้นในระดับ2บาท3บาทอันนั้นต้องเล่นเก็งกำไรเลยฮะนะครับต้องเล่นเป็นลักษณะของการเก็งกำไรค่อนข้างมากครับผม
ครับ อืม อืม อืม
ก็ผมว่ามันยังสามารถปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้เก่งมากๆเนี่ย
ครับ อืม
ผมให้เครดิตกับตัวของ ไทยออยล์พี่เทพให้เครดิตสองกิจการนี้ค่อนข้างมากครับเพราะว่าดูจากการอย่างที่ผมกลับเรียนครับไม่ได้เพียงแค่ปีนี้ปีเดียวนะฮะที่กลุ่มนี้
อืม อืม
ลดกำลังการผลิต1ล้านบาร์เรลนะครับแต่มันขยับไปจนถึงปี67นะ1มกราคม67เนี่ย ยังลงต่อที่ระดับ 1.4 ล้าน นะ
อืม
แสนบาร์เรลนะครับก็ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะเป็นการต่อเนื่องของราคาน้ำมันแต่ราคาน้ำมันก็ยังคงไม่สามารถทะลุผ่านระดับ85เหรียญได้85เหรียญเนี่ยในตัวเบนซ์เนี่ยเป็นราคาสูงสุดในรอบหลายปีที่ผ่านมานะครับแต่ตอนนี้อยู่แค่76ครับยังวิ่งได้อีก4เหรียญ4เหรียญก็จะทำให้กลุ่มน้ำมันเป็นลักษณะของการได้กำไรเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับผมเพราะตอนนี้เราเล่นที่ราคาน้ำมันค่อนข้างต่ำครับ
ครับ ครับ
WTI 71เหรียญ
อืม
นะตัวเบนซ์เองเล่นที่76เหรียญเท่านั้นเองเพราะนั้นราคาน้ำมันมีแนวโน้มเทรนขาขึ้นในขณะเดียวกันกลุ่มของปิโตรเคม ต้องระมัดระวังนะครับถ้าราคาน้ำมันขึ้นแล้วเนี่ยปิโตรเคมต้องระมัดระวังกลุ่มของเทสโก้ยางมะตอยต้องระมัดระวังครับผมครับ
ครับผมครับ
ฮะพี่สุเชษฐ์ทิ้งท้ายสักนิดเดียวนะฮะประเด็นร้อนตลอดช่วงที่ผ่านมาเรื่องราวทางการเมืองในบ้านเรายังคงเป็นปัจจัยที่มีผลต่อตลาดหุ้นไหมครับ
จากการที่ทำข้อมูลมาเนี่ยนะฮะเอาราคาปิดกับราคานั้นมาทำไม่ได้พบเป็นนัยสำคัญนะฮะ
อืม
ไอ้ที่ลงกันมามากๆโดยส่วนใหญ่ที่หุ้นที่ลงโดยส่วนใหญ่เนี่ยผมตัดเกิดถ้าเป็น SET 50เนี่ยยังพอมีอยู่บ้างแต่ลักษณะพอลงมาเสร็จ rebound กลับ นะ rebound กลับนะแต่ก็ไม่สามารถคืบคลานต่อเนื่องได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของ
อืม สื่อสาร
อะไรหุ้นใหญ่อะไรพวกนี้นะฮะ
อืม
ลงมาถึงระดับหนึ่งครับแต่ก็ยืนแล้วยังไม่น่านัยยะสำคัญเนี่ยผมว่ามีลักษณะการเปลี่ยนแล้วล่ะ
อืม
ขณะนี้ทุกคนกำลังจับตาอยู่ว่าใครจะมาเป็นนายกแล้วก็นโยบายต่างๆที่เข้ามาในกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมีแนวโน้มอย่างไรเรื่องของค่าจ้างแรงงานนะฮะก็มีการคุยกันมาโดยตลอดในรอบสัก2
ครับ
อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็เห็นได้ชัดเจนอย่างหนึ่งว่าการที่มีผลกระทบเนี่ยจะไม่ได้เกิดในระยะสั้น นะครับเพราะฉะนั้นคงดูจากดัชนีฮะดัชนีเนี่ยสามารถลงมารับที่ระดับ
อืม
1,520 ได้อย่างแข็งแรงนะครับผมคิดว่าเป็นอย่างแข็งแรงใช้คำว่าแข็งแรงเพราะว่าลงมาเสร็จ rebound กลับลงมาเสร็จ rebound กลับหมดนะไม่ทะลุผ่านระดับ
โอเค
1,520 ลงไปเล่นที่ระดับต่ำกว่า 1,500 เลยนะครับอันนั้นผมถือว่าเป็นนัยสำคัญอันหนึ่ง เอาราคาหุ้นมาจับในแต่ละตัวแต่ละสัปดาห์ภาพของอุตสาหกรรมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางขาลงหมดนะครับยังเป็นในทิศทางที่แกว่งตัวเท่านั้นเองเพียงแต่ว่ายังไม่สามารถขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้อาจจะเกิดขึ้นจากตัวเข้าสู่เขตหน้าร้อนหน้าฝนนะครับผมคิดว่าตั้งแต่เดือน
โอเค
รอบผลการงานใหม่เนี่ยวันที่15สิงหาออกมาเนี่ยผมว่าตอนนั้นเนี่ยทิศทางตลาดเนี่ยไม่น่ายืนอยู่ตรงนี้ฮะน่าจะไปได้แต่อย่าลืมว่าทุกปีเนี่ยตอนช่วงนี้นะฮะตลาดจะเป็นในขาลงนะครับเป็นการแกว่งตัวลงมากกว่าจะเป็นการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นครับผมครับ
โอเค โอเค